คนไทยส่วนใหญ่คือจะนิสัยเสียมากนะคะทุกคน จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบตรงต่อเวลา อันเนี้ยอย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกตินะทุกคน คือทิวลิปอะนัดช่างแอร์ไว้วันนี้นะคะ ตอน 10 โมงเช้า ตอนนี้ 10 โมงครึ่งแล้ว ช่างแอร์ยังไม่มาเลย และที่สำคัญนะคะ ช่างแอร์ได้โทรมาบอกตอน 10 โมง 10 นาที บอกว่าติดลูกค้าตอนเช้าอยู่ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า อ้าว แล้วเราก็ไม่ใช่ลูกค้าเหรอ แล้วเราก็คือเรารออยู่ และอันเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะคะ ที่แบบว่าคนไทยเนี่ยจะมีนิสัยแบบเนี้ย ซึ่งต่างชาติเนี่ย โดยเฉพาะแฟนทิวลิปที่เขาเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเน้นเรื่องเวลามาก และเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องเวลามาก เพราะว่าคนเราเนี่ยมี 24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ และทุกคนเนี่ยใน 24 ชั่วโมงเนี่ย เขาจะต้องมีอะไรทำเป็นกิจลักษณะของเขา คือเขาวางแผนไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การที่นัดกันไว้แล้วเนี่ย ควรที่จะตรงต่อเวลาด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนามาแล้ว 20 ปี ซึ่งประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอะ เขาจะให้ความสำคัญกับเวลามาก และอย่าปล่อยให้เรื่องการไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นเรื่องตลกหรือเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไร้มารยาทมากค่ะทุกคน อยากจะบอกไว้นะคะ และที่สำคัญเนี่ย เวลาเรานัดกับลูกค้าเนี่ย ควรจะมาก่อนเวลาด้วยซ้ำไป ไม่ใช่ว่าให้ลูกค้ามานั่งรอแล้วบอกว่ามาช้า และที่สำคัญเนี่ย ทิวลิปก็ได้ยกเลิกช่างแอร์ไปแล้วค่ะ